สวัสดีค่ะพบกันในวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถม <laughs> พูดไม่ชัดเลยเอาใหม่ สวัสดีค่ะพบกันในวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2นะคะเรื่อง แผนที่ประเทศไทยในแผนที่ไม่ใช่แผนที่ประเทศไทยแผนที่ประเทศในกลุ่มอาเซียนโอ้โหเลอะเลือนมาแล้วเมื่อกี้อัดคลิปไปหนึ่งรอบแต่กดปิดเสียงไว้ไม่ได้ยินอะไรเลย10 นาทีพูดอยู่คนเดียวมีแต่ภาพไม่มีเสียงเอ้าอัดอีกรอบจะเป็นอะไรไปต่อกันลูก นักเรียนดูแผนที่นะคะ นี่คือแผนที่ในกลุ่มประเทศอาเซียน เราจะยึดประเทศไทยเป็นศูนย์กลางเราจะยึดประเทศไทยเป็นศูนย์กลางตอนเหนือทิศเหนือของประเทศไทยจะประกอบไม่ใช่ประกอบอันนั้นปลากรอบแต่ถ้าประกอบ ตอนเหนือของประเทศไทยจะประกอบไปด้วยประเทศเมียนมา ประเทศลาว ประเทศเวียดนามนะนี่คือทางตอนเหนือนะเราจะยึดเอาพื้นที่บางส่วนนะพื้นที่บางส่วนอย่าง ทิศตะวันตกนี่มันจะมีบางส่วนของประเทศเมียนมาอยู่ทางนี้ทางทิศตะวันตกของประเทศไทยเพราะฉะนั้นเราจะนับประเทศเมียนมาอยู่ทางทิศตะวันตกของประเทศไทยด้วย ต่อไปทิศตะวันออกทางทิศตะวันออกของประเทศไทยก็จะมี แคนโบเดีย และมีอะไรอีก ฟิลิปปินส์นี่ฟิลิปปินส์เห็นไหม มีแคนโบเดียมีฟิลิปปินส์นี่แล้วก็มีบรูไนมี มาเลเซียนี่มาเลเซีย อินโดนีเซียแล้วก็อะไร สิงคโปร์เห็นไหมสิงคโปร์อยู่ทางตอนใต้นะเรียนดูแผนที่ดีทีนี้เราไปดูเป็นลายลักษณ์อักษร เมื่อเอาประเทศไทยเป็นศูนย์กลางทางทิศเหนือนะคะทางทิศเหนือคือบางส่วนของประเทศนะก็จะมีเมียนมามีลาวมีเวียดนามนะคะทางทิศใต้ก็จะมีมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียแล้วก็บรูไนนะคะทางทิศตะวันออกของประเทศไทยบางส่วนของประเทศนะคะจะมีเมียนมาลาว เวียดนามกัมพูชาและฟิลิปปินส์ส่วนทิศตะวันตกจะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นก็คือเมียนมาประเทศเมียนมาเมื่อแบ่งกลุ่มตามลักษณะนะแบ่งกลุ่มตามลักษณะภูมิประเทศแล้ว พวกที่อยู่เป็นพื้นทวีปนะอยู่ตรงภาคพื้นทวีปก็จะมีไทยนะมีประเทศไทย มีเมียนมามีลาวมีเวียดนามมีกัมพูชานะคะพวกนี้จะอยู่บนภาคพื้นทวีปแต่ประเทศที่เป็นเกาะประเทศที่เป็นเกาะก็คือมาเลเซีย สิงคโปร์อินโดนีเซียบรูไนฟิลิปปินส์ <laughs> มีมาเลเซียนะมาเลเซียนะลูกมีมาเลเซียนะประเทศที่เป็นเกาะนะประเทศที่เป็นเกาะมีมาเลเซียมีสิงคโปร์อินโดนีเซียบรูไนและฟิลิปปินส์ มีอยู่5ประเทศนี้อ่ะต่อไป เรารู้แล้วว่าประเทศไหนอยู่ตรงไหนบ้างทีนี้เรามารู้จักธงชาติบ้างอ่ะ เรามารู้จักธงชาติบ้าง ธงชาติ ประเทศแรก ราชอาณาจักรกัมพูชานี่พื้นหลังเป็นสีน้ำเงินสีแดงนะคะแล้วก็มีรูปปราสาทอยู่ตรงกลางนะคะต่อไปเป็นประเทศบรูไนนะคะประเทศบรูไนก็จะเป็นพื้นหลังสีเหลืองนะคะคาดเฉลียงนะด้วยสีขาวและสีดำแล้วก็เป็นตาสัญลักษณ์ของประเทศเขานะคะต่อไปสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะพื้นหลังเป็นสีแดงนะคะคาดด้วยสีน้ำเงิน นะคะแล้วก็ ตรงกลางเป็นวงกลมสีขาวนะคะต่อด้วยสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามนะพื้นหลังเนี่ยเป็นสีแดงตรงกลางเป็นดาวสีเหลืองนะคะ ต่อไปประเทศเมียนมาประเทศเมียนมาพื้นหลังเป็นสีเหลืองสีเขียวสีแดงตรงกลางเป็นรูปดาวสีขาวนะคะสาธารณรัฐสิงคโปร์นะคะพื้นหลังเป็นสีแดงและสีขาวทางมุมซ้ายด้านบนตรงพื้นสีแดงจะมีรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวและดาว5ดวงนะคะต่อไป ราชอาณาจักรไทยนะคะแดงขาวน้ำเงินนะคะสีแดงคือชาติสีขาวศาสนาน้ำเงินงามตามพระมหากษัตริย์ไทย นี่แหละ นี่คือประเทศไทยต่อไปสาธารณรัฐอินโดนีเซีย อินโดนีเซียนะลูก สังเกตดูลูกอินโดนีเซียเนี่ยจะคล้ายๆกับสิงคโปร์เลยข้างบนเป็นสีแดงข้างล่างเป็นสีขาว ข้างบนเป็นสีแดงข้างล่างเป็นสีขาวแต่ ไม่มีพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวกับดาว5ดวงตรงนี้ ถ้ามันมีพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวกับดาว5ดวงตรงนี้มันจะเป็นประเทศอะไร สิงคโปร์ทันทีแต่ถ้าไม่มีมันคือประเทศอินโดนีเซีย ต่อไปลูก มาเลเซียประเทศมาเลเซียนะคะจะเป็นพื้นหลังก็จะเป็นแดงขาวสลับกันนะคะแดงขาวสลับกันแล้วมีสี่เหลี่ยมนะคะคาดด้วยสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินแล้วก็เป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวสีเหลืองกับน่าจะเป็นพระอาทิตย์สีเหลืองนะคะต่อไปสาธารณรัฐฟิลิปปินส์นะคะจะเป็นข้าวหลามตัดสีน้ำเงินแล้วก็ข้าวหลามตัดสีแดงสามเหลี่ยมสีขาวมีดาวสามดวงอยู่ตามมุมและตรงกลางเป็นรูป สีเหลืองแฉกๆ มันคือรูปอะไรก็ไม่รู้นะเรามองเป็นดาวก็ไม่ดาวแต่มันเหมือน วงล้อธรรมะก็ไม่ใช่นะคะธรรมจักรก็ไม่ใช่มันคือรูปอะไรสัญลักษณ์ของประเทศเขานะคะเป็นสัญลักษณ์ของประเทศเขานะคะอ้าว มาแล้วมาแล้วช่วงนี้มาแล้วมาแล้วกิจกรรมร่วมสนุกมันมาแล้ว กิจกรรม ร่วมสนุกนะคะวันนี้ครูเฟย์คนสวยจะให้นักเรียน ยกตัวอย่างประเทศมาหนึ่งประเทศ พร้อมบอกทิศนะคะทิศของประเทศนั้นว่าอยู่ทางทิศไหนของประเทศไทยโดยให้นักเรียนอัดคลิปสั้นๆนะคะส่งมาทางไลน์ส่วนตัวของครูเฟย์ตัวอย่างนะคะนักเรียนต้องแนะนำตัวก่อนสวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงสมศรีอยู่ชั้นป .2/3 นะคะวันนี้หนูจะมายกตัวอย่างประเทศ เมียนมาค่ะหนูจะมายกตัวอย่างประเทศเมียนมาประเทศเมียนมาอยู่ทางทิศเหนือของประเทศไทยค่ะขอบคุณค่ะ แค่นี้เอง ทำแค่นี้เองอีกหนึ่งตัวอย่าง สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงสมศรีอยู่ชั้นป .2/3 ค่ะวันนี้จะมายกตัวอย่างประเทศ ฟิลิปปินส์ค่ะ วันนี้จะมายกตัวอย่างประเทศฟิลิปปินส์ค่ะประเทศฟิลิปปินส์อยู่ทางทิศตะวันออกของประเทศไทยค่ะขอบคุณค่ะแค่นี้เองลูกอัดคลิปสั้นๆสวยงามจะลง TikTok หรือลง story ก็ได้ ทำยังไงก็ได้จะใช้เอฟเฟกต์อะไรก็ได้ ยังไงก็ได้ขอให้ส่งมาเถอะ ส่งมาแล้วอย่าลืมพิมพ์ชื่อมาด้วยนะชื่อเลขที่ฉันเดี๋ยวฉันจำไม่ได้หรอกใครเป็นใครบางทีก็ฟังไม่รู้เรื่องในคลิปพูดว่าอะไรนะคะเสียงดังฟังชัดฉะฉานชัดเจนนะ เสียงดังฟังชัดฉะฉานชัดเจนนะคะใครส่งมาได้10คะแนนใครส่งมาได้10คะแนนใครไม่ส่งไม่ได้คะแนน ใครทำคลิปส่งได้ ใครทำคลิปส่งได้10คะแนนใครทำคลิปส่งได้10คะแนนใครไม่ส่งไม่ได้คะแนนอย่าเสียใจภายหลังอย่าเสียใจภายหลัง โอเค เมื่อเวลาคุณครูให้ทำงานก็ทำนะคะทำแล้วส่งมาอย่างน้อยเนี่ยส่งมาเนี่ยถูกๆผิดๆเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยเพียงแค่นักเรียนกล้าแสดงออกแค่นั้นเองนะคะอย่าลืมนะคะอัดคลิปมา1คลิปยกตัวอย่างประเทศผมบอกว่า ประเทศนั้นอยู่ทางทิศไหนของประเทศไทยนะคะเพราะเรายึดประเทศไทยเป็นหลักอยู่ตรงกลางนะคะอยู่ทางทิศเหนือของประเทศไทยอยู่ทางทิศตะวันออกของประเทศไทยอยู่ทางทิศใต้ของประเทศไทยหรืออยู่ทางทิศตะวันตกของประเทศไทยนะคะโอเคขอให้นักเรียนโชคดีและมีความสุขกับการอัดคลิปส่งคุณครูนะคะสัปดาห์นี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะและพบกันใหม่สัปดาห์หน้าขอบคุณค่ะ